งอุ้ยไปไกลเลยเต็มเลยเขาก็ question สิเขาก็ถามสิว่า แล้วยูจะมาสอนเรื่องศีลอะไรต่ออะไรได้ยังไงเรื่องห้ามฆ่าสัตว์ไม่ให้รักศีลนะแล้วยูก็ยังกินอย่างนี้อยู่คุณเห็นไหมมันไม่มีอะไรที่มันตรงไปตรงมาหรอก แต่ตรงนี้เนี่ยโอเคเราจะมาฟันธงยังไงเดี๋ยวพูดตรงนี้ให้จบก่อนนะคะคือตรงนี้ยังไงเราก็ต้องยอมรับ เข้าใจไหมยอมรับแบบว่านี่คือ กลไกของธรรมชาติแล้วกันนะว่าอย่างนั้นเถอะกลไกของธรรมชาตินะซึ่งสัตว์เหล่านี้ถึงแม้ใช่ไหมถ้าเราคนเดียวไม่กินเขาก็ต้องถูกคนอื่นกินไปใช่ไหมฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยนะ ทำความดีอะไรแล้วเนี่ยนะคุณแผ่เมตตาแล้วแผ่เมตตาเนี่ยนะให้กับสัตว์ทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่คุณเนี่ยกินเข้าไปนะคะขออโหสิกรรมกับเขาเขาจะให้หรือไม่ให้ก็อีกเรื่องนึงอ่ะเข้าใจไหมเขาอาจจะไม่ให้คุณก็ได้แต่ยังไงเนี่ยคุณขอไปก่อนแล้วก็ขอแผ่ส่วนบุญให้กับเขาเข้าใจไหมแผ่ส่วนบุญให้กับเขาเนี่ยนะขอให้ท่านขอแผ่ส่วนบุญเนี่ยนะที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยให้กับสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กินเจ้าไปเนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายได้ไปสู่สุคติภูมิและขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ได้พบกัลยาณมิตรพบพุทธศาสนาที่จะสามารถพาท่านไปนิพพานได้ด้วยเถิด คุณสร้างบารมีกับเขาในแง่นี้เข้าใจไหมสร้างบารมีถึงแม้กินเขาอ่ะกินเขาโหสิกรรมไปแล้วก็สร้างบารมีกับเขาว่าถึงแม้เขามาถูกเรากินเราให้บุญกับเขาในส่วนนี้คือสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งการหลุดพ้นให้กับเขา ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาไปให้คนอื่นกิน คนอื่นเขาก็ไม่ได้สร้างบารมีกับเขาในเรื่องพาเขาไปนิพพานเพราะว่าในที่สุดแล้วนะในที่สุดแล้วทุกชีวิตทุกชีวิตนะวิญญาณทุกดวงอ่ะทุกชีวิตนะคะจะต้องมาจบที่นิพพาน นิพพานคือจุดจบของทุกอย่าง นะนิพพานคือจุดจบของทุกอย่างคือเป้าหมายชีวิตสูงสุดไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์หรือเป็นเดรัจฉานหรือเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกเป็นภพภูมิไหนแหละนะคะจะต้องเป้าหมายสูงสุดคือต้องจบที่นิพพานรวมทั้งเดรัจฉานเหล่านี้ฉะนั้นถึงแม้เขามาให้คุณกินนะคะคุณแผ่เมตตาให้เขาแล้วพูดตรงนี้กับเขาขอให้เขาได้ไปนิพพานในที่สุดขอให้เขาได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้พบกัลยาณมิตรหรือเจอครูบาอาจารย์ที่จะพาเขาไปนิพพานด้วยเถิด สร้างตรงนี้กับเขาเข้าใจไหมนะคะอย่างน้อยที่สุดเขาก็ยังได้อะไรกลับไปบ้าง ในการที่เขามาถูกคุณกิน ถ้าเขาถูกคนอื่นกินก็กินอย่างเดียวแล้วก็มุดกลับมาถูกกินอีกแล้วก็ตายไปแล้วมุดกลับมาถูกกินอีกแล้วก็วนเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยคือไม่จบไม่สิ้นเสียทีซึ่งเรียกว่าเสียเปรียบมากอย่างน้อยคุณน่ะที่รู้เรื่องการไปนิพพานน่ะกินเขาแล้ว คุณสร้างบารมีกับเขา พูดกับเขาทุกครั้งที่คุณจะพูดทุกมื้อก็ได้คุณโดยเฉพาะพวกคุณจะไปซีฟู้ดน่ะนะไอ้ที่มันอยู่ในตู้ทั้งหลายอะ อยู่ในตู้ทั้งหลายเนี่ยคุณคุยกับมันก่อนที่มันจะใส่จานหน้าต่อหน้าคุณน่ะ เข้าใจไหมคุยกับมันหรือว่ากินเสร็จแล้วก็ ให้มันทีหลัง คือมันในโลกนี้คือคุณมันไม่มีอะไรแฟร์ แฟร์เนี่ยนะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องนิพพานอ่ะทีนี้มาลงเรื่องนิพพานฉะนั้นถ้าพูดในเรื่องของศีลธรรมนะคะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้คือเราจะต้องปรับคุณดูสิฮินดูเนี่ยเขาต้องกินเจใช่ไหม เขากินเจอ่ะ ใช่ไหมก็คือไม่ฆ่าสัตว์แต่เพราะความเชื่อทางศาสนาของเขา ความเชื่อทางศาสนาของเขาในกลางปีนี้คุณได้ข่าวหรือเปล่าที่เขาเอาภาพ มาเผยแพร่ นะที่มีหนึ่งครั้งในทุก5 ปีที่เขาจะต้องฆ่าสังเวยอ่ะ แล้วฆ่าหมดไปตั้งเท่าไหร่ ครึ่งล้าน ครึ่งล้านชีวิตน่ะ คือฟันเรียบเลยเคยเห็นไหมโอ้โหเป็นภาพที่ฉันดูไม่ได้เลยครึ่งล้านชีวิต500,000 ตัว ไม่ใช่แพะไม่ใช่แกะคือทุกอย่างเลยอะ เรียกว่าเอาวันนั้นคือการบูชายัญครั้งยิ่งคือถึงแม้เขาไม่กินแต่เขาพอเอาจริงๆนะโอ้โหคือ เห็นไหมคุณเห็นไหมคือไม่ใช่ว่าอะไรนะฮินดูเขากินเจแล้วก็ดีที่สุดมันไม่ใช่ใช่ไหมทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของโอ้โหเรื่องของอวิชชาทั้งนั้นแหละเรื่องของอวิชชาทั้งนั้นฉะนั้นคุณทำใจไปเลยมันไม่มีอะไรที่สามารถฟันธงได้แต่ทีนี้กลับมาถึงไอ้ตรงเรื่องนิพพานนะคะ คุณไปดูนะคะเวลาที่คุณเนี่ยนะใส่บาตรพระถ้าคุณไปวัดอะไรเนี่ยแล้วพระท่านเนี่ยก่อนฉันพระท่านเนี่ยนะจะต้องเอาบาตรวางข้างหน้าแล้วท่านจะต้องปัจเจเวกขณะยังเคยได้ยินไหม เขาต้องปัจเจเวกตรงนั้นคืออะไร ปัจเจเวกตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าคือการมองให้เนี่ยมองเนี่ย อาหารนะคะจตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารคิลานะเภสัชจีวรอะไรต่ออะไรต้องมองของพวกนี้ให้กลายเป็นธาตุ ให้กลายเป็นดินน้ำลมไฟ นะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนิพพานแล้วนะคะฐานที่4นะคะก็จะพูดเนี่ยวันสุดท้ายนะคะ จะไม่มีตัวเราตัวเขาละไม่มีตัวกายตัวใจไม่มีคนไม่มีเดรัจฉานไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็ใช่ไหมมันจะกลายเป็นธาตุทั้งนั้น เป็นธาตุเนี่ย ดินน้ำลมไฟอะไรต่ออะไรฉะนั้นเวลาพระเนี่ยจะฉันอาหารท่านไม่ได้ฉันอาหารท่านไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์จะไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้ฉันผักก็ใช่ไหมท่านฉัน ธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งตัวนี้ก็คือดินน้ำลมไฟเหมือนกันดินน้ำลมไฟ นะเป็นเข้ากับกลไกดินน้ำลมไฟที่จะให้มันอยู่ได้เข้าใจไหมทุกอย่างเนี่ยท่านต้องปัจเจเวกฉะนั้นตรงนี้แหละคือการเรียกว่าคือการ เรียกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะ กับทุกสิ่งที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยและตรงนี้ก็คือเรื่องของเหนือบุญเหนือบาปละ เหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหลือชั่ว เข้าใจไหมเหนือบวกเหนือลบนะก็คือเกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยในลักษณะเป็นธาตุเท่านั้น แล้วการทำเช่นนี้ได้ซึ่งที่จริงเนี่ยคุณเนี่ยสามารถทำได้ทุกครั้งที่คุณเนี่ยสามารถพาตัวใจกลับบ้านเข้าใจไหมเนี่ยอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะโดยไม่ต้องบริกรรมอะไรตรงนั้นแหละคุณกำลังทำทุกอย่างเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยอย่างเป็นธาตุแต่คุณอาจจะยังไม่รู้ในตอนนี้ นะแต่ดิฉันเดี๋ยวจะพยายามเนี่ยเอามาประสานให้กับคุณ นะคะเอามาประสาน ให้คุณรู้ฉะนั้นสรุปตรงนี้ก่อนว่าเรื่องศีลธรรม คุณไม่สามารถที่จะฟันธงได้ นะคะฉะนั้นตอนที่จะฆ่าปลวก คุณก็ขออโหสิกรรมก่อนนะ ต้องขอโทษจริงๆฉันไม่มีทางเลือกถ้าฉันเลือกเธอฉันก็ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมแล้วถ้า ฉันจะเลือกเธอนะสามีก็ทิ้งฉันแน่เลยลูกก็ทิ้งแม่แน่เลยเข้าใจไหมใช่ไหมฉะนั้นฉันจะต้องเลือกครอบครัวฉันจะต้องเลือกนะแล้วก็ขออโหสิด้วยแต่ถึงแม้เธอจะตายโดยฝีมือของฉันก็ตามฉันก็ขอแผ่เมตตาให้เธอนะคะขอให้เธอไปเกิดในสุคติภูมิแล้วก็ขอให้ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะมาด้วยกันแหละทั้งโขลงอย่างเงี้ยนะมากันหมดทั้งโขลงเลยแล้วก็ขอให้ได้เจอพุทธศาสนาขอให้ได้เจอกัลยาณมิตรที่จะพาท่านเนี่ยนะไปนิพพานได้ จะได้จบกันตรงนั้น ให้เขามีจุดจบให้เขามีจุดจบนะคะแต่คนอื่นฆ่าเขาไม่มีจุดจบให้เขาเพราะว่าทันทีที่คุณเนี่ยพูดคำว่านิพพานกับเขาอย่างแมลงมุมเจ้าตัวนั้นน่ะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าเขามาฟังธรรมคือข้างในของเขาอ่ะ ข้างในของเขาเปลือกของเขาไม่เหมือนกับเรา แต่ทอมกับเจอรี่ข้างในของเขาเหมือนกับเราเดี้ยเลยนะ แค่ตัวเปลือกแค่นั้นน่ะที่ต่างกันฉะนั้นทอมกับเจอรี่ของเขาก็ยังสามารถรับรู้ได้ เข้าใจไหมก็ยังสามารถรับรู้ได้ก็ยังฟังธรรมได้อะถ้าเขามีบารมีอะใช่ไหมนะคะฉะนั้นถ้าเขาเนี่ยถ้าสัตว์พวกนี้ไปตายกับคนอื่นเนี่ย เขาก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้นเพราะไม่มีใครเนี่ยที่เอาเมล็ดพันธุ์แห่ง ของคำว่านิพพานไปให้กับเขา แต่ถ้าเราให้เขาได้ ก็ <laughs> ยังทำใจได้เข้าใจไหม ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่อง apology ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเรียกว่าapology นะที่จะมีสิทธิ์ฆ่าเขาเราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครทั้งสิ้นหรอกเข้าใจไหม ไม่มีสิทธิ์หรอกนะคะ แต่ว่ากลไกของชีวิตมันมาอย่างนี้ก็เนี่ยในคุกไงเพราะเรากำลังติดคุกชีวิตอะคุณจะเอาไงอะเข้าใจไหมมันไม่มีอะไรง่ายหรอกใช่ไหมมันจะต้องวัดกันอะวัดกัน โอเคไหมคะพอใจไหม นะคะ เลือกบ้านเถอะดิฉันก็บอกให้คุณเลือกบ้านโกหกก็เหมือนกันบางครั้งนะโกหกที่จะปกป้องคน ดิฉันเคยโกหกที่จะต้องปกป้องคนในนี้ย่องต้องยอมรับ ก็ใช่ไหมที่จะปกป้องคนหรือไม่ต้องปกป้องคนแบบที่ซีเรียสนะเอาแบบธรรมดาเนี่ยเขาแต่งตัวแบบดูไม่ได้แล้วเขาบอกเป็นไงฉันสวยไหมสวยไหมโอ้โหเขาก็น่าเขาอยากจะให้ชมจะตายแล้วคุณบอกโอ้โหดูไม่ได้นะเกลียดชิบเป่งเลยไปไปไป โอ้โหเขาก็เสียใจอะใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยเราทำบ่อยจะตายอะใช่ป่ะนะฝรั่งยิ่งบ่อยใหญ่เลยคนอังกฤษเนี่ยโอ้โหคือถ้าคุณเนี่ยนะพูดจากใจทุกอย่างเนี่ยอย่างหนังเรื่องอะไรนะจิมแคร์รีอะ Liar Liar คุณไปดูถ้าพูดออกจากใจทุกอย่างเนี่ยคุณไม่มีเพื่อนหรอก คุณหาเพื่อนไม่ได้เขาเกลียดคุณตายเลยอะแล้วคุณก็อยู่ไม่ได้อีกอะจริงไหมใช่ไหมฉะนั้นบางครั้งแค่บางครั้งแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการโกหกแบบที่จะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอันนี้ no no เลยอันนี้แล้วก็ฟันธงได้ถ้าคุณต้องการไปนิพพานนะก็ใช่ไหมถ้าคุณไม่ต้องการนิพพานก็อีกเรื่องหนึ่ง นะคะแต่ถ้าคุณต้องการนิพพานเนี่ยอะไรที่มันเรียกว่าทำผิดศีลผิดธรรมเพื่อประโยชน์ของตัวเองคุณต้องอย่าทำตรงนี้ควรง่ายสำหรับคุณล่ะก็ใช่ไหม5ข้อตรงนี้เนี่ย นะคะ5ข้อตรงนี้เนี่ย ถ้า คุณเนี่ยสามารถทำได้ให้มันใกล้เคียงที่สุดถ้าคุณต้องการไปนิพพานก็ต้องให้ใกล้เคียงที่สุดแต่ยังว่าแหละ ข้อเรื่องศีลข้อแรกดิฉันฟังคนพูดเนี่ยเยอะแล้วโอ้ยรักษาศีลเนี่ยดีนะคะรักษาศีลอะไรต่ออะไร แม้คุณ vegetarian เนี่ยคุณกินเจก็เหอะ ทุกครั้งที่คุณกินยาฆ่าเชื้อ เห็นไหม antibiotic อะ ยาฆ่าเชื้อมันก็พูดแล้วเชื้อโรคมันก็ยังเป็นจิตวิญญาณ ตัวเล็กๆอยู่อ่ะ แล้วฆ่าทีนั้นน่ะฆ่าเป็นกอบเป็นกำเลยอ่ะ เป็นกอบเป็นกำเข้าใจไหมนะคะอะไรต่ออะไรคุณมันไม่ง่ายเหมือนคิดหรอกไม่ง่ายเหมือนคิดฉะนั้นอย่าเพิ่งลำพองว่าเราโอ้โหศีลเรานะบริสุทธิ์ไม่มีใครบริสุทธิ์เยอะ คุณรักษาศีลแบบข้อเดียวคือตรงนี้เนี่ยทำแบบดีที่สุดเท่านั้นเข้าใจไหม5ข้อนี้ทำแบบดีที่สุดเท่านั้นแต่ว่าถ้าให้ดีกว่านี้ก็คือฝึกสติปัฏฐาน ฝึกพาตัวใจกลับบ้านเพราะคุณฝึกพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยตรงนี้แหละมันจะสร้างไอ้ความถูกต้องที่เป็นกลางๆที่คำว่าทางสายกลางเนี่ยกลางตัวนี้เนี่ยก็คือการวาง ตรงใจตัวนี้เนี่ยที่จะให้อยู่กับฐานของสติได้อย่างกลางๆไม่ โน้มไปทางไหนเดี๋ยวตรงนี้เราพูดเพิ่มขึ้นโอเคนะคะฉะนั้นเรื่องเนี่ยนะกินเจกินชอช่วงกินเจที่ผ่านมาเห็นบอกทะเลาะกันว่า นะคนกินเจก็คิดว่าตัวเองเก่งอะไรต่ออะไรแล้วที่จริงถ้าคุณเนี่ยนะยิ่งเคร่งกับตัวเองเนี่ยนะมากๆแล้วไปไหนอะไรต่ออะไรยุ่งยากลำบากแล้วก็คิดว่าตัวเองดีกว่าตรงนี้เป็นการสร้างเจอรี่ อีกลักษณะหนึ่งเป็นอีโก้อีกอย่างหนึ่งเข้าใจไหมนะคะเป็นอีโก้อีกอย่างหนึ่งต้องระวังต้องระวัง เคลียร์นะคะเคลียร์นะ
โอเค